สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ไอ ดี สาม ดาวน้ำตาลนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติอัตราการชนะนะครับ หมื่น นะครับ แพ้ สองร้อย นะครับ victory rate เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ คิว เอ ส หนึ่งจุดเจ็ด mission นะครับ พวกนี้ถูกรีมานะครับ mission ยี่สิบสาม อัตราความแม่น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว เอ อัตราการอยู่รอด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ headshot อยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบห้า ล้านครับ เอส พี มีอยู่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ จะมีเขาซันต้านะครับ สามร้อยสิบแปด วัน แล้วก็หมวกซันต้า สามร้อยสิบเจ็ด วันนะครับไอเทมนะครับ จะมีเปลี่ยนปืนเร็วคำห้าวัน speed package แบบ เจ็ด วัน หนึ่งแพ็คนะครับ ครับปืนนะครับ นับแล้วมีประมาณเกือบ ยี่สิบ กระบอกนะครับ มีปืนประจำยศมีอย่างละสองนะครับ ปืนเติมนะครับ จะมีอาคุมะดากุนอฟนะครับ แล้วก็ปืนจากขายตู้ครับ มี เอ็ม สี่ รถ เอ็ม สี่ ถาวรนะครับ ตระกูลสกรูมีครบนะครับ สกรู เอ็ม สี่ สกรู เอ เค สกรู พี เอส พี นะครับ Predator ก็มีนะครับ ปืนประจำยศนี่มีหมดเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันฮานะครับสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็สามารถแอดเว็บลิงก์ของ Facebook มาได้นะครับ ทิ้งไว้ให้ด้านใต้แล้วเราก็จะมีเบอร์โทรกับ ไอ ดี Line นะครับ สามารถแอดมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ